โจรใจบาปขโมยผ้าไตรจีวรกว่า หนึ่งร้อย ชุดค่ะ วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งจากนายสุนันท์พุ่มพวงอายุ สี่สิบสี่ ปี ไวยาวัจกร วัดไตรรัตน์เจริญผล วัดร่องระกำ ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ว่ามีโจรใจบาปลักลอบเข้ามาภายในวัด ก่อนงัดประตูห้องเก็บผ้าไตรจีวรและผ้าอาบน้ำฝน ขโมยไปกว่า หนึ่งร้อย ชุด มูลค่าประมาณกว่า หนึ่งหมื่น บาทหลบหนีไป ที่เกิดเหตุเป็นศาลาสวดอภิธรรมของทางวัด บริเวณห้องเก็บเครื่องเสียงภายในศาลาสวดอภิธรรม พบตัวล็อกกุญแจประตูห้องถูกงัดได้รับความเสียหาย ภายในห้องมีเครื่องเสียงสิ่งของและอุปกรณ์ใช้ในการสวดพระอภิธรรมยังวางอยู่ครบ แต่ไม่พบกล่องกระดาษขนาดใหญ่สูงกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งภายในเก็บผ้าไตรจีวรและผ้าอาบน้ำฝนกว่า หนึ่งร้อย ผืนได้หายไป นายสุนันท์พุ่มพวงไวยาวัจกรเล่าว่า เมื่อวันพุธที่ สี่ ตุลาคม ที่วัดได้มีสวดพระอภิธรรมศพ ตนก็ยังเห็นผ้าไตรจีวรวางอยู่ในกล่องกระดาษ หลังจากเผาศพเสร็จก็ปิดศาลาตามปกติ จนมาวันนี้มาเปิดศาลาเพื่อรับศพใหม่เข้ามาสวดพระอภิธรรม มาพบว่าห้องถูกงัดและถูกขโมยผ้าไตรจีวรจนหายไปหมด เบื้องต้นทางวัดได้ทำสัญลักษณ์ที่ผ้าไตรไว้เพื่อป้องกันถูกขโมย หลังจากนี้จะให้ลูกศิษย์วัดออกไปตรวจสอบตามร้านและแหล่งที่รับซื้อผ้าไตรจีวร หากพบเห็นใครรับไว้ก็จะมีความผิดไปด้วย และเตือนภัยวัดต่างๆให้ระวังภัยกันด้วยช่วงนี้ ผ้าไตรหายบ่อย
ไตรของวัดเราเนี่ยพิเศษยังไง
ผมทำสัญลักษณ์ไว้ครับ
ทางวัดทำสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหม
ครับผม
ไอ้ตรงนี้เราไม่บอกนะว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร
ใช่ครับไม่บอกครับ
แล้วถ้าใครรับซื้อไปล่ะ
ก็ต้องโดนด้วยแหละครับ
เดี๋ยวก็คงจะหาให้ให้คนออกตระเวนดูนะตามร้านนะ
โอเคครับครับเตือนภัยวัดต่างๆในเขตนะครับ ทุกๆวัดนะฮะว่าระวังด้วยตอนนี้พระอาบพระไตรหายกันเยอะ นะฝากเตือนภัยด้วยนะครับ ล่าสุดวัดไตรรัตน์ร่องระกำ หายไปสดๆร้อนๆครับ